ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมี เทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้ คำสั่ง Black and white นะครับ ในโปรแกรม Photoshop ตัว CS6 นะครับ ตัวนี้เวลาเขาใช้คำสั่งเรียกเนี่ยบางทีไอตัวที่รุ่นใหม่กว่าเนี่ย กับตัวเนี้ยมันจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ แล้วแต่รุ่นนะครับ วันนี้ที่จะเอามาฝากก็คือการปรับ เป็นแบบสีใครสีมันนะครับ ปกติ ถ้าเราจะเอาคำสั่ง Black and white ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ปรับในโทนสีคือ ขาวดำไปเลยนะครับ จะเป็นสีแดง โทนสีแดงหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการปรับในโหมดในส่วนของขาวดำ แต่อันนี้ที่จะแนะนำก็คือมันจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่ง มันก็สามารถที่จะ ปรับก็คือสีใครสีมันนะครับ อยู่ในเฉดสีของ Black and white นะครับ ครับก็ มาเริ่มกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดภาพมาแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็จะ เอาภาพที่มันก็จะมี สีประมาณว่า นะครับ สีมันจะมีโทนแดงครับ ฟ้านะครับ แล้วก็มีโทนเหลือง แล้วก็จะมีโทนเขียวนะครับ แล้วก็จะมีโทนสีน้ำเงินอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็มันก็ยังพอปรับให้เห็นภาพได้นะครับ ครับ คราวนี้มาทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพอเราเปิดภาพมาแล้วนะ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ create new filler นะครับ fill or adjustment นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิกไป เลือก black and white นะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นโหมดนี้นะครับ black and white มันก็ไม่ว่าเราจะปรับสีอะไรเนี่ย มันก็นะครับ ก็จะเป็นโทนสีแบบยังไงก็เป็นสี ขาวดำนะครับ แต่ว่ามันก็จะ อ่อนมั่งเข้มมั่ง แล้วแต่เฉดสีนะครับ คราวนี้เราจะมาปรับเป็นสีใครสีมันนะครับ สีใครสีมัน ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ ให้คลิกตรงนี้ ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ มันจะ มีคำว่า luminously นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ยมันไม่มี มันต้องใช้ตัวนี้ ตัว แถบ normal นี่นะครับ คลิกมาจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ luminously นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะปรับสีใครสีมันไปได้เลย อย่างโทนแดงเนี่ย นะครับ นี่ก็จะเป็นโทนแดงนะครับ โทนสีเหลืองนะครับ ครับมันจะออกโทนสีเหลืองแบบนะครับ มาตัวนี้ก็เข้มมาตัวนี้ก็คือสว่างนะความสว่างของโทนสีนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้สีเขียวนะครับ นะสีเขียวนะครับ โทนสีเขียวมันก็จะไล่โทนสีเขียวไว้ให้ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคอมของผมนะครับพอมาไล่โทนสีเขียวเดี๋ยวปิดหน่อยเดี๋ยวก็เปิดใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็ไล่โทนไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นโทนสีท้องฟ้านะครับ อันนี้ก็ จะเป็นสีท้องฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอีกเฉดสีหนึ่ง นะครับ สังเกตความแตกต่างครับ อันนี้คือภาพที่ว่า ยังไม่ได้ทำส่วนทีนี้เราใช้เมนูคำสั่งตัวนี้นะครับ ก็จะได้ภาพนี้ นะครับ ก็จะเป็นการปรับแสงเงาใน รูปแบบที่ ต่างคนก็ต่างสีนะครับ ก็คือสีใครสีมัน เราสามารถที่จะปรับแต่งยังไงก็ได้นะครับ ครับก็ ไปทดลองดูนะครับ ไปทดลองดู เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะง่ายนะครับในการทำงาน มันก็จะง่ายในการทำงาน ซึ่งตัวเนี้ยเฉดสีมันก็ยังมีอยู่นะครับ มันก็ให้เราปรับไปได้เรื่อยนะครับ ก็ดูความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะแตกต่างกัน มากนะครับ โดยการใช้คำสั่ง Black and white นะครับ ใช้คำสั่ง Black and white เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเลือกตัวนี้ ตัวล่างสุดเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการปรับแต่ง สีของใครสีของมันนะ โดยการใช้คำสั่งของ Black and white นะครับในการทำนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำนะครับ การใช้คำสั่ง luminously นะครับ โดยการใช้ เฉดสีของ Black and white ในการแต่งภาพนะครับ ให้ดูดีขึ้นนะครับ ให้ดูดีแล้วก็ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในภาพต่างๆได้นะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำวิธีทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ